ครั้งนี้คือมีรุ่นน้องคนนึงที่เขาสนิทกับเราเนี่ยแหละ แล้วเขาก็แบบเออชวนเราไป เออเอองั้นก็แบบไปก็ได้อะไรเงี้ย ซึ่งใจจริงอ่ะก็เฉยๆแล้ว เพราะรู้สึกว่าเออไปก็คงเล่นไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเคยไปลองมาแล้วที่ทะเลอ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ไหม คือก็เลยแบบไม่ชอบไปแล้วอะไรเงี้ย แต่โอเคอะไปแล้วพอดีมันเป็นวันอาทิตย์ด้วยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะก็ยังดีกว่าแบบอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ย warm กันค่ะ
ใคร warm แม่ warm หรือลูก warm คะ
แม่ แม่ warm ค่ะ
วันนี้แม่จะมาทำอะไรแต่งตัวขนาดนี้
แม่จะมาเล่น Wake surf คือโคตรไกลอ่ะ ขับรถไปแบบชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ย พอไปถึงปุ๊บก็อ่ะลงเรือใช่ไหม แล้วก็เกี่ยงกันว่าแบบเออใครจะเล่นก่อนเล่นหลังอะไรเงี้ยไอเราก็โอเคโอเคแบบอ่ะเล่นก่อนก็ได้อะไรเงี้ยเออจะได้จบๆไปสักทีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมไม่ได้คือไม่ได้คิดอะไรมากเลยก็เล่น
นี่วันนี้ใส่ลบ
trick ที่เราได้เรียนรู้จากคนขับเรือก็คือก็คือไกด์ที่เขาสอนเราอ่ะ คือถ้าจะให้อธิบายแบบตาม step เลยก็คือว่าเหมือนเขาบอกว่าตอนแรกอ่ะตัวเราไปอยู่ในน้ำใช่ป่ะเราเอาขาวางบนบอร์ดสองข้างขอบขอบบอร์ดแล้วก็มืออะจับเชือกแบบนี้แล้วพอเรือแล่นไปปุ๊บอะให้เราเอาตัวขึ้นมาแบบแบบเนี้ยพอเล่นไปครั้งแรกครั้งที่สองสองสามครั้งเนี่ยก็คือยืนไม่ได้ก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ fail อะไรเพราะมันเคย fail มาแล้วอะไรเงี้ยปรากฏพอครั้งที่สี่เนี่ยอยู่ดีๆมันก็ยืนขึ้นมาได้แล้วก็แบบฟินมากไอความรู้สึกที่เราสามารถยืนขึ้นมาบนบอร์ดได้แล้วเราก็โต้ลมโต้คลื่นตรงนั้นมันมันมันเป็นความรู้สึกที่แบบสารต่างๆที่เป็นสารแห่งความสุขในร่างกายเอนโดรฟินโดปามีนอะดรีนาลีนอะไรพวกนี้มันถูกหลั่งออกมาแล้วแบบคือต้องไปลองถึงจะอธิบายคือคืออธิบายไม่ถูกเลยว่ามันยังไงแต่ว่าเอาเป็นว่ามันเป็นความรู้สึกที่มีความสุขมากๆมันเหมือนแบบเราเอาชนะความกลัวความไม่กล้าความไม่เก่งของเราได้แล้วอะไรเงี้ย
เข่าเยอะๆก้มมากดส้นเท้านิดๆงอหัวเข่ากดส้นเท้านิดๆก้มมา
พอ พอเล่นได้แล้วมันแบบมันมีความรู้สึกเหมือนแบบ เราเอาชนะใจตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยเรา
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยบอร์ดมันบอร์ดมันมา
เหมือนมันมีความฟินอะไรบางอย่างบอกไม่ถูก
ก็มาจริงแต่ก็เขาหมดแรงหรือเปล่าขา
ตอนนี้เราก็เป็นกองเชียร์ ชียร์
สั่นแล้วน่ะ สั่น
แล้วก็ทับถม
มันส่ายแล้วอ่ะมันเอียงแบบส่ายแล้วอ่ะ
คนที่เล่นไม่ได้ เชียร์อย่างเดียวเชียร์อย่างเดียวไม่ทับถม ก็เลยเข้าใจแล้วแหละว่าเออทำไมคนเขาถึงไปเล่นกัน ก็เลยคิดว่าเออตอนนี้เราเล่น wakesurf ได้แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าแบบเราจะลองไปเล่นสเก็ตบอร์ด surfskate บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็อาจจะใช้ skill เดียวกัน อันนี้ก็อันนี้ก็ต้อง ดูในอนาคตว่าเป็นยังไงนะคะ พอเริ่มทรงตัวได้ดีขึ้นอีก step หนึ่งก็สามารถปล่อยเชือกได้ นั่นแหละแล้วคุณจะรู้ว่าไอ้ความรู้สึกที่ตอนเราปล่อยเชือกแล้วอยู่บนน้ำได้คือมันแบบอุ๊ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า มันต้องมาคือทุกคนต้องมามาลองเล่นนะถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไง มันเป็นความสุขที่แบบ เหมือนเราแบบว่าเอาชนะอะไรบางอย่าง อะไรยากๆได้ที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ทำได้อะไรเงี้ยความรู้สึกของคนที่ เล่นได้แล้วก็คือเหมือนยกภูเขาออกจากอกมันโล่งแบบเอ้ยฉันทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหมดภาระกลับบ้านสบายใจ ได้รูปแล้ว มีชีวิตอยู่เพื่อรูปหนึ่งใบ คืออวนบอกเลยว่าอวนเป็นตัวอย่างของคนของคนที่แบบ เล่นไม่ได้มาก่อนแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางเรา มันไม่ใช่ฉันอะไรเงี้ยไม่อยากเล่นอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าเอออยากให้ทุกคนน่ะลองไปเล่นดูนะเพราะว่าก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่แบบสนุกมากๆถ้าเล่นได้รับรองว่าสนุกมากๆแล้วก็ มันทำให้เราได้ออกกำลังกายด้วยมันทำให้เรา firm ด้วยมันได้ออกกำลังแขนออกกำลังขาได้ฝึกการทรงตัวฝึกสมาธิคือประโยชน์ประโยชน์มันเยอะมากคืออยากให้ทุกคนลองเปิดใจให้กับ Wake Surf ดูนะคะแล้วทุกคนจะชอบเหมือนอวนแน่นอนค่ะ